บิดละร้อยบิดละร้อยครับบิดละร้อยดูราคาในเน็ตได้เลยเก้าร้อยเก้าสิบเป็นอย่างต่ำนะ
บิดละร้อย อันนี้เขาเรียกเครื่องอะไรเครื่องอะไร เครื่องตุ๋นเหรอ
มันสามารถย่างเนื้อได้ด้านข้างแล้วก็
หม้อปิ้งย่างครับ
อ๋
เตา
ต้ม
อย่างเนื้อ
ปิ้งย่างอเนกประสงค์พร้อมช่องทำสุกี้
น้ำนะน่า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 
ปิ้งย่างอเนกประสงค์พร้อมทำสุกี้
นั่นเนี่ยนะได้ทุกได้ทุกอย่างนะต้มได้ย่างได้พี่น้อง
เนี่ยต้มตรงกลาง อันนี้ก็ย่าง
เก้าร้อยเก้าสิบในห้างบอกเลยพี่ปะ
อันนี้ลุงลุงพลประมูลเหรอ
พี่ชันชัยนับเท่าไหร่แล้วสามนะครับ
อันนี้มันเป็นของแถมจาก
พี่ชันชัยนับสามมีใครสู้ไหมนับห้านะนับห้านะ
อ่า
อ๋อ SCG
เราสั่งอ่าผงฟอฮาร์ดแล้วก็แถมมา
มีใครสู้หรือเปล่า
อ๋อแถม
อ่า
ก็เลย
มา
มีใครสู้ไหมนับ
ประมูลแล้วก็เอาเงินเข้าวัดไปเลย
นับสามแล้วแปดร้อย
ครับประมูลเข้าวัดเลยนะ
แปดร้อยที่พี่ชันชัยนะ
เอา ทุ่มไปเลยทุ่มสุดตัว
ใครจะสู้ใครจะสู้เอามีใครสู้ไหม
โอ้ยูทูบเบอร์ทั้งนั้นเลยครับ
ไม่มีใครเกทับเลยงาน
ตอนเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
แปดร้อยแปดร้อยพี่แปดร้อย
พอยัง
แปดร้อยแปดร้อย
แปดร้อยเหรอ
อย่าอย่าทำ
เอาเอาเก้าร้อยเอาเก้าร้อยเอา
เอาเอาเอามาไงเก้าร้อยเก้าร้อยพี่โจเก้าร้อย
เอาเก้าร้อยเก้าร้อย
พี่โจเก้าร้อยอ่ะเอา
อ่า เอาละมึงเราจะคุ้มไหมเนี่ยเก้าร้อยแล้ว
พี่โจเก้าร้อย อ่าเนี่ยนั่นน่ะพี่โจเก้าร้อยอ่ะนับหนึ่งพี่โจเก้าร้อย
อ่า
เอาจริงนะเนี่ยไม่ใช่ของเล่นนะ
เอาดิเอาเลยเอาดิ
อันนี้คือคำบำบุญนะ
เอาทำบุญทำบุญ
โอเคนะครับ พี่โจนับสองเก้าร้อยบาท
เก้าร้อย อ่า
พี่โจนับสามเก้าร้อยบาท
ไม่รอเวลานี้มานานแล้ว
เมเดหนึ่งพันหนึ่งร้อยเอา
ฮะ อ้าวตายแล้ว
เมเดหนึ่งพันหนึ่งร้อย
อะไรเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อย
ร้อย
นึกว่าจะได้แล้วโอ
เมเดหนึ่งพันหนึ่งร้อยนับห้นึ่งนับหนึ่งเมเดนับหนึ่งเมเดหนึ่งพันหนึ่งร้อยมีใครสู้ไหม
ย ประมูลโหดมาก ประมูลโหดมาก
ลุงจิมมี่ว่าไงพันสอง
โอ้ จะมีเกทับอีก
เอาแล้ว
จะมีเกทับพันสอง
เอาลงจิมมี่พันสองนับหนึ่งนับหนึ่งนับสองนับสองนับสอง
โอ้ จ่ายสดแล้วจ่ายสด
นับสองนับสี่มีใครสู้ไหม
อ่ะ
นับสี่
ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้
นับสี่เอาพร้อมจ่ายพร้อมจ่ายพร้อมจ่ายลุงพลจะรับเลยครับ
แดกเดอร์สู้เปล่า
นับห้านับห้า
แดกเดอร์สู้เปล่า
จบที่ลงจิมมี่จบที่ลงจิมมี่หนึ่งพันสองร้อยบาทครับผม
โอ้พันสอง
โอเคโอ้ยสุดยอดมากลงจิมมี่ปิดไปนะหนึ่งพันสองร้อยนะ
แต่ราคาจริงเจ็ดร้อยบาทนะครับ
โอ้ ราคาจริงก็ 990 บาทตามท้องตลาดถือว่าทำบุญนะครับพันสองร้อยบาท
อ๋อ
จบที่ลงจิมมี่ครับพี่น้องครับ
ไม่เป็นแหบไปหรือเปล่าอะไร
อันนี้ก็
สุดยอดครับผม
อันนี้ก็เอาไปรวม เอาไปรวมกับเงินภูหลวงเลยนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาทของลุงพลนะครับ
นั่นไงนะครับ โอ้ ได้บุญได้กุศลนะครับลุงจิมมี่ครับ
โมทนาสาธุด้วยนะครับ
อันนี้ราคาก็
ขอให้มีคนติดตามเพิ่มขึ้นอีกเป็นแสนแสนเด้อ
พอละมั้งพอละมั้ง
คุ้ม
<laughs> เออ
กล่องมาเลย ใส่กล่องเรียน
ลุงจิมมี่ปิดไปครับ บิดที่หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ
อ้าวแล้วเฉลยราคาจริงยังเฉลยราคาจริงยัง
ราคาจริงก็ก็น่าประมาณสักเก้าร้อยเก้าสิบนี่แหละนะประมาณนี้ฮะ
เก้าร้อยอ่ะประมาณเก้าร้อยเก้าสิบ
ใช่ครับแต่ว่าเราทำบุญนะครับ เงินหนึ่งพันสองร้อยนี่คือทำบุญเลยนะพี่น้องนะ
ทำบุญทำบุญ โอเค
เอาเอาเอาง่ายๆลอตเตอรี่ใบละร้อยก็ยังไปทำบุญมาจะใบละพันเลย
นะครับ เออถูกต้องถูกต้องนะเอ
อ่าลอตเตอรี่ยังซื้อได้เลย
ไปทำมาแล้วด้วยจำได้ไหมใครไปกับผม
อ ลุงจิมมี่ครับจับมือหนะครับ สุดยอดครับท่านคือผู้ชนะนี่ฮะ
จิมมี่ได้จิมมี่ได้
ผ่านการบิดมาเรียบร้อยนะหนึ่งพันสองร้อยบาท จบไปสำหรับเกมนี้นะพี่น้องนะ
อ่ะมีประมูลอีกไหมมีประมูลอีกไหมอ่ะประมูลนิกกี้
นะครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากนะครับ
เฮ้ย ใช่อย่างนี้เหรอ
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นทำเกิน
ฮะ
มาประมูล
ใช่อย่างนี้เปล่า
ลุงลุงลุงน่าจะทำ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไรครับไม่ต้องใส่ครับไม่ต้องใส่
ใส่ให้เขาหน่อย
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
ใส่ให้เขาหน่อย
อันนี้ใช้ได้ไม่ได้ก็ไม่เกี่ยวแล้วนะครับ ประมูลไปแล้วครับไม่ต้องใส่แล้วนะครับ